สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Maurice Lacroix Collection Pontos เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาตระกูล Pontos เนี่ยก็เรียกว่าเป็นหนึ่งใน line up ที่หลายๆ คนที่มาสนใจแบรนด์ Maurice Lacroix อาจจะยังไม่ค่อยมาสนใจเรือนนี้เท่าไหร่นะครับ คือจริงๆ ถ้าเกิดพูดถึง Maurice Lacroix นะครับ หลายๆ คนก็จะไปนึกภาพนะครับ เป็น Maurice Lacroix Aikon นะครับ ทรง Sport Integrate Bracelet นะครับ หรือว่าถ้าเกิดเอาแบบลึกๆกว่านั้นนะครับ ก็จะเป็นพวก Masterpiece นะครับ ที่แบบหน้าตามันจะมาล้ำๆนะครับ มี complication มีแบบความอลังการบนหน้าปัดเนี่ย คือแบบจัดเต็มมากๆนะครับ โดยที่ Maurice Lacroix Pontos เนี่ย มันก็เหมือนเป็นเรือนที่แบบอยู่ตรงกลางอะระหว่างความเป็น Aikon แล้วก็ความเป็น Masterpiece นะครับ โดยที่ทางแบรนด์เนี่ยเขาก็นิยามมาว่ามันมีความ elegant เนี่ยมากกว่าเจ้าตัว Aikon นะครับ ก็คือแบบมีความหรูหรา มีความแบบใส่ไปงานหรูๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีความเรียบง่ายมากกว่าเจ้าตัว Masterpiece นะครับ ก็คือเหมือนกับว่าอยู่ตรงกลางพอดีนะครับ ซึ่งเรือนนี้ก็ถือว่าเป็นเรือนหนึ่งที่สีหน้าปัดสวยมากๆด้วยนะครับ คือ Pontos เนี่ยจริงๆมันจะมีให้เลือกหลายสีนะครับ มีทั้งหน้าดำหน้าแบบเป็น two-tone panda ก็มีนะครับ แต่สีหนึ่งที่ผมว่าสวยมากๆนะครับ แล้วก็ดูแบบมีการเล่นแสงแบบสุดยอดมากๆเลยเนี่ยก็คือสีน้ำเงินเรือนนี้นี่เองนะครับ โดยที่ต้องบอกก่อนนะว่าเรือนนี้อันนี้ผมยืมเข้ามารีวิวนะครับ ยังไม่ใช่เรือนที่แบบผมซื้อมาใช้งานจริงนะครับ เอาละมาดูกันที่detail หน้าปัดกันเลยดีกว่านะครับ ด้านในเนี่ยถ้าเกิดเราซูมมาดูนะครับ เราจะเห็นว่าสีหน้าปัดเนี่ยมันจะค่อนข้างสดหน่อยนะ คือแบบมันจะเป็นน้ำเงินที่ส่วนที่แบบมันสว่างกับส่วนที่มืดเนี่ยมัน contrast กันค่อนข้างจะชัดนะครับ คือปกติเนี่ยเวลานาฬิกามัน sunburst นะ ผมจะไม่ค่อยได้เห็นริ้วที่แบบมันมีการเล่นแสงได้สว่างขนาดนี้นะ แต่อันเนี้ยต้องบอกว่ามันเป็นการเล่นแสงที่มีความสว่าง แล้วก็ดูริ้วสวยมากๆเลยนะครับทำให้เวลาหมุนไปหมุนมาเนี่ยเราจะรู้สึกว่าหน้าปัดเนี่ยมันออกแบบไปทางสดใสอะ่ะ คือมันไม่ใช่เป็นน้ำเงินที่แบบมีความคุมโทนเป็นเฉดสุขุมมากนะ อันนี้คือจะเป็นน้ำเงินที่เฉดแบบดูสว่างดูแบบมีสีสันประมาณนึงนะครับ ก็ค่อนข้างเป็นเฉดที่แปลกตาดีนะครับ ถือว่าสวยเลยแหละ ส่วน sub-dial เนี่ยก็มีมาให้ 3 วงนะครับ โดยที่วงด้านบนแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นวงที่ใช้ในการจับเวลานะครับ ส่วนเข็มวินาทีจริงๆเนี่ยของเรือนนี้จะอยู่ที่ด้านซ้ายตรงนี้นะครับ โดยที่ตอนนี้ลานมันหมดอยู่นะครับ เพื่อนๆก็อาจจะไม่ได้เห็นมันกระดิกอะไรนะครับ เดี๋ยวผมแบบหมุนขึ้นลานซะหน่อยนะครับ ฟังก์ชันของเรือนนี้เนี่ยสามารถคลายเม็ดมะยมออกมาได้เลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็หมุนย้อนขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นการขึ้นลานด้วยมือได้นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการเติมพลังงานเข้าไปละ อย่างเงี้ยนะครับ เข็มวินาทีจริงๆของเรือนนี้ก็จะเริ่มกระดิกแล้วนะครับ ส่วนเข็มวินาทีด้านนอกเนี่ยก็เป็นเข็มที่เอาไว้จับเวลานั่นเองนะครับ พอขึ้นลานอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วปั๊บเนี่ยดึงออกมาทีนึงนะครับ ก็หมุนขึ้นเป็นการตั้งวันที่ตรงนี้นะครับ ช่องวันที่ก็จะกระดิกไปแบบนี้เลย จังหวะ feeling ตอนที่แบบมันกระดิกเป็นช่องอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าแบบมันดูแข็งแรงมากนะครับ คือเวลาช่องวันที่มันขยับอะเราจะได้ยินเสียงแบบแกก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 แบบค่อนข้างจะชัดแล้วก็แบบหนักแน่นมากนะครับ อันนี้ก็แบบเป็น feeling ที่ดูโอเคนะ ส่วนดึงออกมาทีนึงเนี่ยก็เป็นการหมุนตั้งเวลานะครับ ตัวเม็ดมะยมเนี่ยผมอยากให้ดูสักหน่อยนะครับ คือมันเป็นเม็ดมะยมที่ใช้งานได้ง่ายนะ ทรงเนี่ยมันจะออกแนวแบบคล้ายๆเหมือนเป็นใบพัด turbine เครื่องบินอะไรแบบนี้นะครับ เครื่องบินเจ็ตอ่ะ มันจะมีความโค้งๆแบบนี้หน่อยนะครับ ไม่ได้เป็นทรงเม็ดมะยมที่เราคุ้นเคยกันเท่าไหร่นะครับ ซึ่งในการจับเนี่ยถือว่าแบบดีมากเลยอ่ะ คือไอ้เหลี่ยมมุมที่แบบมันทำมาเนี่ยนิ้วเราเนี่ยไปจิกไปเกาะได้ง่ายมากๆนะครับ ผมว่าคนนิ้วใหญ่นิ้วเล็กเนี่ยจะใช้ไอ้เม็ดมะยมตรงนี้ได้แบบค่อนข้างสะดวกเลยนะครับ เป็นดีไซน์ที่แบบดีมากๆเลย ส่วนฟังก์ชันการจับเวลานะครับ กดที่ขวาบนแบบนี้1ทีนะครับ ก็จะเริ่มจับเวลาตรงนี้นะครับ เข็มก็จะกวาดมาเนียนๆนะครับ แล้วก็กดอีกทีนึงก็หยุดนะครับ กดอีกทีนึงก็เด้งกลับไปเป็น fly back แบบนี้นะครับ ฟังก์ชันถือว่าก็ตามภาษานาฬิกาโครโนกราฟนะครับ แต่จุดหนึ่งที่เรือนนี้อาจจะขาดหายไปหน่อยนะ คือเรื่องของ lume นะครับ คือ lume เนี่ยมีมาให้แค่เข็มชั่วโมงเข็มนาที lume ไม่ได้ถมมาเยอะมากด้วยนะครับ เวลาเข้าที่มืดเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้สว่างแบบเท่าที่เราต้องการเท่าไหร่อ่ะ ก็ถือว่าดูได้ประมาณนึงอ่ะ แต่ว่าอย่าไปคาดหวังมากนะครับ เพราะว่านาฬิกาเนี่ยมันก็มาแนว racing นะ มาแนวแบบ Sport สายแบบรถแข่งอ่ะนะครับ ไม่ใช่เป็น Sport สายดำน้ำนะครับ ส่วนตัวกระจกของเรือนนี้เนี่ยก็มาแบบเป็นทรงโค้งๆหน่อยนะครับ แล้วก็แบบไม่ได้มีความนูนอะไรขึ้นมามากนะ จะโค้งแค่ตรงกลางแบบนี้นะครับ เห็นทรงประมาณนึงนะครับ แล้วก็ตัวเรือนเนี่ยมาแบบค่อนข้างจะใหญ่โตหน่อยนะ แล้วก็ทรงตัวเรือนเนี่ยจะมีความแบบอย่างเงี้ยเป็นเอกลักษณ์มากนะ คือมันจะโค้งออกมาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ตัดเข้าไปเลยอ่ะ เป็นทรงที่แบบไม่ค่อยได้เห็นมุมอะไรแบบนี้เท่าไหร่นะครับ ถือว่าก็เท่ดีนะ แต่ว่าขนาดตัวเรือนเนี่ยอาจจะดูใหญ่ไปสักหน่อยนะครับ คือถ้าเกิดเราลองวัดดูนะ มันออกมาเนี่ยประมาณ 42 ไปปลายๆนะครับ จริงๆตามสเปคเนี่ยบอกว่า 43 นะครับ แล้วก็ความหนาเนี่ย อันนี้ค่อนข้างจะหนาหน่อยนะ 15.2 นะครับ ส่วน lug to lug เนี่ยวัดออกมาอยู่ที่ราวๆ 52.3 มิล ก็น่าจะถือว่าเป็นนาฬิกาที่เหมาะกับคนข้อมือใหญ่แหละนะครับ แล้วก็คนที่แบบต้องการนาฬิกาที่ได้ feel racing ได้ feel แบบสายลุยๆหน่อยอ่ะ แต่ก็ยังมีการแฝงความเรียบหรูความเล่นแสงในระดับที่แบบสามารถใส่ไปงานเดรสงานทางการได้เลยอ่ะ คือเหมือนแบบเป็นส่วนผสมมากๆนะครับ ระหว่างความคลาสสิก ความ Sport แล้วก็ความเรียบหรูความทางการเนี่ยผมว่าอยู่ในเรือนนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็น่าจะตอบโจทย์ใครหลายๆคนเลยนะครับที่ต้องการนาฬิกาเรือนเดียวเนี่ยแต่ว่ามันได้ทุก feel จริงๆนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในเรือนที่ใช้ได้เลย ส่วนฝาหลังเนี่ยก็มีสเปคบอกไว้รอบๆนะครับ สเปคการกันน้ำเนี่ย 10 ATM นะครับ ก็คือ 100 เมตรนะ ถือว่าใช้ได้นะสำหรับนาฬิกาโครโนกราฟนะครับ ส่วนตัวฝาหลังเนี่ยก็มีการโชว์เครื่องมานะครับ มีการเล่นลายตกแต่ง decoration ประมาณหนึ่งนะ ตัวโรเตอร์เนี่ยก็มีเส้นที่ขัดเงามาสวยๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยก็ตกแต่งมามีลาย Côte de Genève อะไรแบบนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ ถัดมาที่ส่วนของสายเป็นสายหนังวัวนะ แล้วก็ปั๊มลายจระเข้มา แล้วก็ตรงนี้จริงๆเป็นฮาร์ดแวร์สีเงินนะครับที่เห็นสีทองๆเนี่ยเป็นสติ๊กเกอร์นะครับ แต่ว่าผมยืมมาผมก็เลยแบบไม่ได้อยากจะลอกของเขานะ แต่ว่าเวลาลอกมันเสร็จปั๊บเนี่ยก็มันจะเป็นสีแบบเดียวกับตัวเรือนนะครับ อันนี้ไม่ต้องตกใจไปนะครับ ส่วนตัวบานพับเนี่ยให้มาเป็นแบบปีกผีเสื้อแบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ คือข้อดีนะสำหรับคนที่ข้อมือประมาณสัก 7 นิ้วหรือ 7.5 นิ้วอ่ะ บานพับมันอยู่ตรงกลางข้อมือได้แบบพอดีเป๊ะมากนะครับ แต่ถ้าเกิดคนข้อมือเล็กหน่อยนะ อย่างผมเนี่ยผมใส่รูสุดท้ายนะครับแบบนี้นะ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราใส่ขึ้นข้อนะครับมันก็จะมีการเบียดมาทางนี้นิดนึงนะครับคือมันจะแทงแถวๆนี้ทำให้มันก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ได้พอดีมากนะครับซึ่งอันเนี้ยก็แล้วแต่ขนาดข้อมือเพื่อนๆเลยนะครับถ้าเกิดข้อมือเล็กอ่ะก็อาจจะรู้สึกนิดนึงอ่ะแต่ถ้าเกิดถามว่าใส่ใช้งานได้ไหมใส่ได้นะสบายมากนะครับไม่ได้รู้สึกว่ามันแย่อะไรมากนะส่วนความแข็งของสายเนี่ยตรงปลายเนี่ยไม่ได้แข็งมากเพราะว่าเหมือนแบบยังไม่ได้มีการเสริมตัวหนังอะไรมานะครับแต่ตรงเนี้ยตรงต้นข้อเนี่ยมันจะมีความแข็งๆประมาณนึงเพราะว่ามันจะมีความนูนๆหน่อยนะครับก็เป็นสไตล์การเสริมตัวหนังให้แบบเป็นนูนโค้งอ่ะ เพื่อให้มันดูมีความเข้ากับตัวเรือนนะครับก็ถือว่าใช้ไปสักระยะหนึ่งอ่ะมันก็จะนิ่มขึ้นเรื่อยๆนะอันนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวลองขึ้นข้อมือให้ดูกันเลยดีกว่าข้อมือ 5.5 นิ้วหรือว่า 14 เซนของผมนะครับก็ใส่รูสุดท้ายเนี่ยใส่ใช้งานได้นะไม่ต้องเจาะรูเพิ่มนะถือว่าโชคดีมากเลยอยู่บนข้อก็ประมาณนี้เลยนะครับความเล่นแสงเนี่ยถือว่าสุดยอดจัดเต็มมากๆนะครับแต่ถ้าเกิดเท่าที่ลองหมุนๆข้อมือดูนะครับสิ่งที่ยังติดใจอยู่บ้างเนี่ยคือเรื่องของการตัดแสงสะท้อนนะครับคือกระจกทรงโค้งๆแบบนี้มันจะมีการสะท้อนแสงเข้ามาเยอะนะแล้วก็แบบปกติมันก็จะไม่ได้ตัดได้เรียบมากอยู่แล้วอะดังนั้นบางมุมเราก็จะเห็นแบบสะท้อนเงาต่างๆนานาอย่างเงี้ยนะครับเห็นมือเห็นอะไรอย่างเงี้ยเป็น object รอบข้างอะเข้ามาเยอะประมาณหนึ่งนะซึ่งแอบเสียดายเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันตัดแสงได้ดีกว่านี้นะครับมันจะทำให้ตัวหน้าปัดเนี่ยมันจะมีความน้ำเงินที่แบบมันสวยสะท้านแบบโดดเด่นป๊อปขึ้นมากว่านี้อีกหลายเท่าเลยอะ แต่อันเนี้ยเหมือนกับว่ามันสวยจริงนะน้ำเงินมันสีมันสดจริงแต่ว่ามันก็โดนรบกวนด้วยแสงต่างๆนานารอบตัวเนี่ยประมาณนึงเหมือนกันนะครับซึ่งตรงนี้คนที่ชอบหน้าปัดเคลียร์เนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่า ติดใจอยู่บ้างนะครับแต่ถ้าเกิดเอาแบบพูดถึงภาพรวมนะเรื่องการเล่นแสงเนี่ยการเล่นเงานะครับสังเกตดูนะว่าถ้าเกิดเรามองจากด้านบนเนี่ยเราจะเจอส่วนขัดเงาซะเยอะเลยนะครับอย่างตัวปุ่มโครโนกราฟอย่างเงี้ยมองจากด้านบนมันก็ขัดเงานะครับแล้วก็ตัวเคสก็มีเส้นนำสายตาเงาๆด้านข้างนะครับข้างตัวเรือนก็เงาแวบนะขอบ bezel ก็เงาแบบเงามากนะครับก็เรียกว่าเป็นเรือนที่แบบเล่นแสงได้ดีอ่ะแล้วก็เรียกว่าเป็นนาฬิกาเดรสได้เลยนะครับไม่เคอะเขินเลยนะอย่างที่บอกไปอ่ะว่าเรือนนี้มันก็เป็นเรือนที่สามารถใส่ไปงานทางการได้เลยนะครับหรือว่าจะแบบใส่ไปขับรถนะครับซิ่งซิ่ง Sport อะไรอย่างเงี้ยมันเรียกว่าไปได้หมดอ่ะก็สมแล้วนะครับที่เขาบอกว่าทำมาเนี่ยเพื่อให้มันอยู่ตรงกลางระหว่าง Aikon กับตัว Masterpiece จริงๆนะครับก็ได้ feel แบบนั้นจริงๆนะเรียกว่าอยู่ตรงกลางพอดีเลยนะครับเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับเรือนนี้ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนสายให้ดูด้วยนะครับเพราะว่าขนาดสายเนี่ยมันประมาณ 21 มิลนะครับซึ่งสายเนี่ยมี Quick Release มาให้นะอันนี้เซอร์ไพรส์มากนะครับก็สามารถเปลี่ยนได้เองเลยนะครับใครที่มีสาย 21 มิลนะ option แรกเนี่ยผมจะลองเป็นสายยางสีดำขนาด 21 มิลนะครับก็น่าจะเข้ากับสไตล์นาฬิกาได้ดีนะออกมาก็แบบนี้เลยนะครับก็ดูแบบเรียบง่ายมากขึ้นนะแล้วก็ Sport ขึ้นไหมนี่ผมไม่ค่อยแน่ใจเพราะว่า ตัวสายอ่ะมันอาจจะดูเรียบไปหน่อยไม่มี texture นะครับ แต่ถ้าเกิดพูดถึงความใส่สบายนะ ถ้าเกิดเป็นคนข้อมือเล็กอ่ะยังไงเปลี่ยนสายปั๊บเนี่ยมันสบายขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันจะแบบไม่มีตัวบาร์ด้านในเมื่อกี้ที่แบบเป็นบานพับนะครับ มาเบียดข้อมือเราละ อย่างอันเนี้ยเป็นสายแบบ FKM ด้วยนะครับ ยางก็ดีนะ สามารถใส่ขึ้นข้อแล้วแบบรู้สึกดีขึ้นเยอะนะครับ อันนี้คือดีขึ้นหลายเท่ามากๆนะครับ ใครที่อยากจะได้เรือนนี้นะ แต่ว่าข้อมือไม่ได้ใหญ่มากก็เชียร์เลยนะครับว่าซื้อพวกสายยางมาเปลี่ยนก็จะทำให้ใส่เรือนนี้ได้สะดวกมากขึ้นเยอะเลยนะครับ feeling ก็อย่างนี้นะครับ ดีมาก อันนี้เล่นส่งเล่นแสงอะไรอย่างเงี้ยสุดยอดนะครับ การสะท้อนแสงเรือนนี้คือแบบดีงามจริงๆอะนะครับ เพื่อนๆลองดูนะ เวลามันเจอแดดอย่างเงี้ย คือ marker ทุกอย่างอะมันแบบมีความเงาเงาเงินเงินหมดเลยนะครับ คือใน detail ต่างๆเนี่ยบนหน้าปัดด้านในอะไม่มีอะไรขัดด้านเลยนะ ขัดเงามาหมดเลยนะครับ เวลาเจอแสงสะท้อนอย่างนี้นะ มันก็จะติดเงินติดประกายแบบทุกอย่างเลยแม้แต่ขอบ sub-dial นะครับก็แบบประกายสวยงามมากๆนะครับถือว่าเล่นแสงจัดเต็มสุดๆนะครับเรือนนี้อ่ะไหนลองแบบเป็นวินเทจสักนิดนึงดูนะครับลองเอา 21 มิลมาเปลี่ยน แล้วก็อย่างหนึ่งที่ผมอยากให้สังเกตนะคือตำแหน่งของ pin ของเขาอะด้านในที่สายเนี่ยมาเกาะกับตัว lug อะมันจะอยู่ค่อนข้างจะบนแล้วก็ชิดขอบนอกนะครับหมายความว่าเวลาเรามองจากด้านข้างอย่างเงี้ยเราจะเห็นว่าตัวสายเนี่ยมันแบบอย่างเงี้ยมันเรียบพอดีกับตัว lug เลยนะคือสายเนี่ยไม่ได้หนามากนะแต่ถ้าเกิดเรามองอย่างเงี้ยมันจะแบบเหมือนกับสายยางอะที่ดีไซน์มาเพื่อให้มันโค้งเข้ากับตัว lug ได้ดีมากนะครับดังนั้นเนี่ยมันเป็นตำแหน่งการเจาะรู pin ที่ผมว่ามันดีมากนะทำให้ตัวสายอะมันไปด้วยกันได้ดีกับตัวเรือนสุดๆนะครับแล้วก็มันจะช่วยเรื่องการสวมใส่ด้วยอะมันจะดูแบบ lug ไม่ยื่นมาไม่มีการแทงแหลมๆอะไรเลยนะครับถือว่าอันเนี้ยค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์เลยอะออกมาดีงามมากนะครับอย่างเนี้ยนะครับเพื่อนๆมองด้านข้างนะเป็นระนาบเดียวกันเลยอะคือแบบดูดีมากนะครับเป็นนาฬิกาเรือนใหญ่ที่ผมว่าคนข้อมือเล็กใส่ได้แบบง่ายมากๆเรือนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับ Maurice Lacroix Pontos เรือนนี้นะครับเวลาอยู่บนสายน้ำตาลก็ประมาณนี้นะก็ช่วยเสริมสีขับสีกันดีนะครับสีน้ำตาลอ่อนๆกับสีน้ำเงินเนี่ยไปด้วยกันได้ดีอยู่แล้วส่วนราคาเนี่ยถ้าเกิดจากป้ายนะอยู่ที่ 99,000 บาทนะครับแล้วก็มีส่วนลด 10% นะครับแล้วก็มีส่วนลด on top อะไรก็ว่ากันไปนะซื้อจริงก็ประมาณ 80,000 กว่านะครับยังไม่ถึงแสนเท่าไหร่นะครับใครที่สนใจก็ลองไปดูกันได้นะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ